นะคะอ้ายแปลว่ารักนะคะ โดยทั่วไปเราแปลว่ารักนะ แต่เขามีภาษาอังกฤษต่อท้ายมาว่าใช้ในกรณีที่แปลว่าชอบได้ด้วย อย่างเช่น我喜欢吃包子我爱吃包子อันนี้สามารถใช้แทนกันได้我爱吃包子我喜欢吃包子นะคะ ก็คือฉันชอบกินซาลาเปา ถัดไปหัวปิ้งนะคะ ปิ้งแปลว่าน้ำแข็ง หัวแปลว่าลื่นหรือถลายหรือสไลด์ ดังนั้นเมื่อมาอยู่กับปิงสไลด์บนน้ำแข็งเราเรียกว่าการเล่นสเก็ตถูกต้อง คำที่สามคือเฉวียเฉวียแปลว่าหิมะ พอเราไปสไลด์บนหิมะ เราก็เลยเรียกว่าการเล่นสกีถูกต้องนะคะ อันนี้เทคนิคการจำว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะสเก็ต เมื่อไหร่จะสกี ก็ดูว่าเราไปสไลด์บนอะไร ไปถลายบนอะไรนั่นเองนะคะ ตัวหัวตัวเดียวแปลว่าลื่นไหล ถลาย สไลด์นะ จดไว้แยกต่างหาก อย่างเช่น你小心地滑ระวังพื้นมันลื่น อย่างนี้เป็นต้นนะคะ家乡 hometown บ้านเกิดนั่นเอง你们的家乡在哪儿你们的家乡在哪儿ก็คือบ้านเกิดของพวกคุณอยู่ที่ไหน水ก็คือน้ำ有名มีชื่อเสียง风景วิวทิวทัศน์นะคะ เมื่อเอาคำที่หกกับเจ็ดมารวมกัน有名的风景区有名的风景区สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนั่นเอง区ก็คือเขต area พื้นที่นะคะ เขต area พื้นที่旅游ท่องเที่ยวนะคะ旅游ถ้า旅行แปลว่าทัศนศึกษานะคะ尤其โดยเฉพาะ尤其โดยเฉพาะ凉快เย็นสบาย 避暑นะคะ พักร้อนเหรินเจียผู้คน เท่านะคะ แปลว่าพึ่งพิงอาศัยนะ พึ่งพิง หรืออาศัยพึ่งพา อะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าได้ยินคนอุทานวอเข้า อันนี้เป็นคำหยาบนะคะ เป็นคำอุทาน จิ้งหญิง บริหารทำธุรกิจดำเนินกิจการนะคะ ถัดไปฟ้าฉายรุ่งเรืองร่ำรวย我发财了ก็คือฉันรวยแล้ว ชูเย่ชูแปลว่าต้นไม้ เย่แปลว่าใบไม้ ชูเย่ก็คือใบไม้บนต้นไม้นั่นเอง เจียนแปลว่าเก็บ หงเย่ใบไม้สีแดงนะคะ ที่เราเห็นชัดๆก็จะมีพวกใบเมเปิลอะไรพวกนี้ เวลาเข้าสู่ เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วใบไม้มันจะเปลี่ยนสีนะคะเจ้าจีกังวลรีบร้อนเร่งรีบนะคะ กังวลรีบร้อนเร่งรีบเปียเจ้าจีก็คือไม่ต้องรีบไม่ต้องกังวลก็ได้เจอเนอร์กำลังทำอยู่我看着呢ก็คือฉันดูอยู่ เปี่ยวเมื่อกี้เราสืบบอกแล้วว่ามาจากคำว่าโฉเปี่ยวก็คือนาฬิกาข้อมือนะคะ你看看表ก็คือ你看看你的手表ดูที่นาฬิกาข้อมือของเธอซิดูนาฬิกาซิห้วยแปลว่าเสีย我的表坏了我的表坏了ก็คือนาฬิกาของฉันมันเสียห้วยตัวนี้นะคะนอกจากแปลว่าเสียแล้วยังหมายถึงพังมันพังแล้วมันแย่แล้วถ้าใช้กับอาหารหมายถึงอาหารนั้นมันบูดแล้วมันเน่าเสียแล้วแต่ถ้าใช้กับคนห้วยเหรินหมายถึงคนเลวนะคะ how ไม่ใช่สิอายะอายะคืออุทานนะคะ ถิงแปลว่าหยุดแต่ถ้าบอกว่าถิงเชอร์ถิงเชอร์จอดรถนะคะถ้าเราขับรถไปแล้วเราจะถาม我可以在哪停车我可以在哪停车ก็คือฉันจอดรถตรงไหนได้บ้างไกลแปลว่าควร电池แบตเตอรี่迟到หมายถึงสายเราชื่อว่า迟到了ก็คือคุณครูหนูมาสาย好事เรื่องดี坏事เรื่องแย่ๆลาเป็นคำลงท้ายเสียงนะคะ母亲母亲就是妈妈的意思แต่เป็นภาษา书面语书面语ก็คือภาษาที่เขาไว้ใช้เป็นทางการหรือภาษาหนังสือนะคะถ้าเปรียบเทียบกับของไทยก็ประมาณว่ามารดานะเวลาเราจะใช้คำว่า母亲เลยอย่างเช่นคำว่า母亲节母亲节ก็คือเทศกาลวันแม่หรือวันแม่นั่นเองดังนั้นฟู่ชินก็เหมือนกันฟู่ชินก็คือพ่อนะเป็น书面语เหมือนกันปกติเราก็เรียกป้าปาแต่ถ้าเกิดฟู่ชินเจี๋ยฟู่ชินเจี๋ยก็คือวันพ่อนั่นเองนะคะเราไม่เรียกป้าปาเจี๋ยนะถัดมาเตอ adjective บวกเตอบวก verb นะจดไว้เลย adjective บวกเตอบวก verb หมายถึงให้ทำ verb นั้นๆอย่างยังไงอย่างเช่น慢慢的走慢慢的走คือค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ慢慢的走快快跑快快的跑ก็คือวิ่งให้มันเร็วๆหน่อยเจียฮุนแต่งงานหลีฮุนหย่าร้างเว่ยฮุนฟูกับเว่ยฮุนชีนะคะหมายถึงคู่มั่นเอ่อเว่ยฮุนฟูถ้าเราแปลตรงตัวก็คือว่าที่สามีเว่ยฮุนชีแน่นอนก็คือว่าที่ภรรยานะฟูกับชีฟูมาจากคำว่าจ้างฟูจ้างฟูชีมาจากคำว่าชีจือดังนั้นเวลาเราเรียกคู่สามีภรรยาเราก็จะเรียกแบบย่อก็เรียกว่าฟูชีฟูชีนะคะก็คือสามีภรรยาส่วนที่เวลาเราดูซีรีส์บางทีเราได้ยินคำว่าเหล่ากงเหล่าผัวเหล่ากงก็คือผัวเหล่าผอคือเมียเป็นภาษาพูดที่แบบว่าภาษาบ้านๆนะแต่ถ้าเกิดโดยทั่วไปถ้าจะให้สุภาพขึ้นมาเราก็เรียกฟูชีจ้างฟูชีจือ แต่ถ้าเกิดเวลาสมมุติว่าอีกสังคมเวลาเข้าสังคมแล้วเราจะเรียกเออสามีคุณเป็นไงบ้างเราใช้คำว่าเซียนเซิงภรรยาคุณเป็นไงบ้างเราเรียกไทไทนะคะมันจะมีระดับภาษาอยู่เจียงหลายเจียงหลายก็คืออนาคตนะคะสามารถใช้อีกคำนึงคือเว่ยหลายเป็นอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าหรือในเร็วๆนี้นะอย่างเช่นเจียงหลาย我们就要考大学了อีกไม่นานเราก็จะต้องสอบมหาวิทยาลัยสอบเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยอย่างนี้เป็นต้นต่อมาเจ้าย่างแบบนี้หน้าย่างก็คือแบบนั้นอย่างนั้นเดี๋ยวเราซื้อจะส่งใน YouTube ให้อีกทีหนึ่ง